รถขุด 4 รายการครับผมวันนี้พาชมกันเลยครับมีขนาด 5.5 ตัน ขนาด 3 ตันครับแล้วก็มีรถ โกมัสุ 2 คัน มีดูซัน 1 คัน มีฮิตาชิ 1 คันนั่นเอง มาดูกันเลยครับว่า4คันนี้เป็นยังไงกันบ้าง คันที่ 1 โคมัสุ PC 30 MR2 ครับตัวนี้รุ่น 10 เลยทีเดียว รูปแบบหลังคา บูมตรง แท็กเหล็กใบมีดบุ้งกี สีสันเดิมๆครับ control ระบบน้ำมันว่องไวรวดเร็วทันใจครับ นิ่มขับง่ายครับ เครื่องไดเรกขนาด 3 สูบ เครื่องนิ่มมากๆคันนี้ แท็กเหล็กสภาพสวยๆเลยครับผม สีสันเดิมๆ ทรงกลมกระทัดรัด คล่องตัว ใช้งานในสวนงานก่อสร้างตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมขนย้ายง่ายมากๆสำหรับรุ่นนี้ รถตลาดยอดนิยมสลักรู 35 มิล ใบดันมีให้คุณลูกค้าเรียบร้อย ความกว้างอยู่ที่1เมตร45 เซน คันนี้จัดไปครับราคาเบาๆเพียง 269,000 บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม ถัดมาเป็นขนาด 5.5 ตันเป็นโกมัสุ PC 56-7 รุ่น 7 มีลาย piping นะครับผมมุงกีใหญ่สลัก 45 มิลมีตะขอเกี่ยวยกของด้านหลังได้ อาร์มยาวครับ ตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน ขนาด 5 ตันก็ทำงานไวกว่า 3 ตันนะครับ แท็กเหล็กมีใบดันให้คุณลูกค้าเรียบร้อย control เป็นระบบน้ำมัน เครื่องเป็น 4 สูบครับ เครื่องเดิมจากโรงงานปั๊มนิ้ว control น้ำมัน control สั้นด้วย คันนี้ก็ราคาเบาๆครับ 379,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อฝ่ายขายเข้ามาได้เลย คันต่อมาเป็นดูซัน DH 55-7 นะครับ control น้ำมันปั๊มนิ้วตู้เก๋งแท็กเหล็กใบดันมีลาย piping นะครับ เรียกได้ว่า option ครบทั้ง คันเลยคันนี้ สลัก 45 มิลช่วงล่างแท็กเหล็ก เป็นที่นิยม ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าถามซื้อกันเยอะมากๆ ใช้งานดี ส่งได้ทั่วไทยครับ ทดลองขับได้ อยากดูรูปภาพวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยครับ คันนี้ราคา 339,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย มาที่คันสุดท้ายเป็น Hitachi ZX 30 UR control น้ำมันปั๊มนิ้วแท็กเหล็กใบดัน Offset Boom สไลด์ได้ สไลด์ขวา สไลด์ซ้าย สไลด์ขวาได้ เครื่อง 3 สูบ คันนี้ส่งได้ทั่วไทยนะครับผมคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ราคาถูกที่สุดนะครับ ตอนนี้ 159,000 บาท สนใจคันไหนครับ จับจองเข้ามาได้เลยครับ ฝ่ายขายพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกๆวันเลยนะครับ 0616960160 ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ